สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรน้ำแดงมะนาวโซดาไว้กินกันนะครับผมหรือว่าใครจะลองนำสูตรนี้ไปลองทำขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ วันนี้พี่บิ๊กจะทำอยู่2สูตรด้วยกันนะครับสูตรแรกจะเป็นสูตรใช้น้ำมะนาวแท้สูตรที่2จะเป็นสูตรใช้ผงมะนาวนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่พี่ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำในส่วนของ ส่วนแรกที่ใช้น้ำมะนาวก่อนนะครับผมวัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆหาถ้วยตวงมานะครับผมแล้วก็ ตวงนะครับน้ำแดงเฮลซ์บอยนะครับ50 ml นะครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวที่เราคั้นสดไว้นะครับ20 ml นะครับ ตามด้วยน้ำโซดาสักเล็กน้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะนำมาเทใส่แก้วครับผมวันนี้พี่บิ๊กใช้เป็นแก้ว22 ออนซ์นะครับ เมื่อเทเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นน้ำแดงโซดา2สีนะครับให้ข้างล่างเป็นสีแดงแล้วก็ให้ข้างบนเป็นสีของน้ำโซดานะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำโซดาลงไปเลยนะครับ โซดาต้องเป็นโซดาที่เย็นจัดนะครับผมถึงได้ความซ่านะครับ เวลาที่เราเทลงไปนะครับเขาก็จะเกิดฟองแบบนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมก็อาจจะหั่นมะนาวแว่นนะครับมาตกแต่งเพื่อให้หน้าตาน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับผมใส่สัก2แว่นก็ได้นะครับ ตามด้วยฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะครับผมสูตรแรกก็ได้แล้วนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาทำสูตรที่2กันเลยนะครับผม สูตรนี้ก็จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะมีน้ำร้อนนะครับผมแล้วก็มีผงมะนาววันนี้พี่ใช้เป็นผงมะนาวของยี่ห้อคนอนะครับเป็นผงมะนาวที่มีรสชาติใกล้เคียงกับมะนาวมากที่สุดแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ผงมะนาวที่เราใช้นะครับผมเราจะใช้อยู่ครึ่งช้อนโต๊ะด้วยกันนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เปรี้ยวซ่าเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าลูกค้าขอเปรี้ยวซ่าก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าขอไม่เปรี้ยวเราก็ใส่สักประมาณ1ช้อนชาได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปครับ45 ml นะครับ ตามด้วยผงมะนาวของเราครับผม จากนั้นก็คนให้ผงมะนาวของเราละลายดีก่อนนะครับ เมื่อผงมะนาวของเราละลายแล้วนะครับผมเราก็ ใส่น้ำแดงลงไปเลยครับ น้ำแดงนะครับใช้ 60 ml เลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรน้ำมะนาวสดนะครับใช้ 50 นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันดีเลยนะครับทุกคน จากนั้นครับผมก็ใส่น้ำโซดาลงไปสักเล็กน้อยครับ แล้วก็คนเหมือนเดิมครับผม หลังจากนั้นเราก็นำมาเทใส่แก้วเหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นก็ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเหมือนเดิมครับผม จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำโซดาของเราลงไปเลยครับผม น้ำโซดานะครับก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของน้ำแข็งที่เราใส่ลงไปนะครับทุกคน ตกแต่งด้วยมะนาวแว่นเหมือนเดิมครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม เราก็ได้แล้วนะครับผมแก้วนี้นะครับจะเป็นแก้วที่เราใช้น้ำมะนาวแท้นะครับ แล้วก็แก้วนี้นะครับเป็นแก้วที่เราใช้ผงมะนาวนะครับทุกคนจากที่พี่ได้กินแล้วนะครับก็มีความรู้สึกว่าซ่าสุดๆเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำมะนาวแท้หรือว่าการใช้ผงมะนาวนะครับผมเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็ลองนำไปทำตามได้เลยนะครับส่วนตัวพี่ชอบผงมะนาวนะครับเพราะว่าพี่ชอบรสชาติเปรี้ยวแล้วก็ชอบรสชาติซ่าๆนะครับทุกคนก็สามารถนำสูตรที่พี่บิ๊กให้ไว้ไปทำตามได้เลยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ